잠이 들 때까지 한 번 더 울리지 않는 핸드폰을 들고 요즘 따라 내 거 아닌 내 거 아닌 내 거.
สวัสดีค่ะ พบกับแตงกวาอีกแล้วนะคะ ที่ช่อง Ford by Suptang ค่ะ วันนี้แตงพามาชมนะคะ รถ Ford เอส ยู วี ของเรานะคะ นั่นก็คือรุ่น Everest นั่นเองค่ะ รุ่นนี้นะคะก็คือรุ่น Titanium Plus สี่คูณสี่นั่นเองนะคะ สีนี้นะคะก็จะเป็นสีเทาดำค่ะ แล้วก็จะมีสีเลือกนะคะ มีสีขาวมุก สีดำค่ะ สีน้ำตาล แล้วก็สีบรอนซ์เงินด้วยนะคะ สีพิเศษนะคะ สีขาวมุกก็จะบวกเพิ่มแค่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเท่านั้นค่ะ รุ่นนี้นะคะ ราคาเขาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นนะคะ วันนี้แตงจะพาชมค่ะ ชุดแต่งของคันนี้เลยนะคะ ว่าคุณลูกค้านะคะ เขาแต่งสไตล์ไหนค่ะรับรองว่าแปลกใหม่ไม่ซ้ำใครแน่นอนเลยค่ะ เดี๋ยวไปชมกันเลยนะคะ เริ่มที่ชุดแต่งด้านหน้ากันเลยนะคะ ชุดแต่งนะคะ ลูกค้าเลือกเป็นวิกเตอร์นะคะ ตัวเด็ดเลยนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นกระจังหน้าตัวใหม่นะคะ สไตล์ยุโรปนะคะ เข้ากับทรงสุลต่านวันนี้สุดๆเลยค่ะ นี่ค่ะ กระจังหน้านะคะจะเป็นซี่ๆนะคะ เป็นดีไซน์แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จะเว้ารูกล้องหน้าตรงนี้ไว้ด้วยนะคะ ไม่บดบังแน่นอนค่ะ แล้วก็จะมีเป็นตัวไฟ แอล อี ดี สามจุดนะคะ เพิ่มแบบมิติให้กับตัวรถมากขึ้นนะคะ ให้ดูมีอะไรมากขึ้นนะไฟอันนี้นะคะเป็นสีส้มสวยงามมากๆค่ะ แล้วก็อะคริลิกฝากระโปรงหน้านะคะ โลโก้ Everest นะคะ ดีไซน์เรียวเล็กสวยงามเข้ากับตัวรถสุดๆเลยค่ะ สีเขานะคะก็จะเป็นสีดำนะคะ ต่อมากันเลยค่ะที่ตัวกันชนนะคะของวิกเตอร์เช่นกันค่ะ นี่ค่ะ ชุดกันชนหน้านะคะ ก็จะมาถึงตรงนี้เลยนะคะ นี่ค่ะในส่วนของกระจังหน้านะคะ ก็คือจะมาถึงตรงนี้นะ คุณลูกค้าตรงนี้มีไฟด้วยนะคะลืมบอกแน่แล้วก็ตัวครอบไฟนะคะ คุณลูกค้าเลือกเป็นสีดำเงานะคะ ดีไซน์ก็จะเป็นดำเงาเกือบทั้งคันเลยนะคะคันนี้ แล้วก็ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ชอบนะคะ ความ matte ความดำด้านนะคะ มีเลือกเช่นกันค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวแตงพาชมนะคะ ตัวชุดกันชนนิดนึงนะคะ นี่ค่ะเขาจะเว้ารูเซ็นเซอร์ให้แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ detail ของเขานะคะ ก็ค่อนข้างมีมิตินะคะ ไม่ได้ดำด้านไปหมดเลยนะคะ ก็จะมีดำสลับเทาแบบนี้นะคะ ค่อนข้างเข้ากับตัวรถมากๆเลยค่ะ สีค่อนข้างตรงเลยนะคะ กับสีตัวรถของเรานะคะรับรองว่างานดีแนบเนียนแน่นอนค่ะ แล้วก็ตัวยางของเขาก็เป็นยางกันน้ำนะคะ ไม่ต้องยิงซิลิโคนเพิ่มแล้วนะคะ ตอนนี้ รับรองว่าคุณภาพของชุดแต่งนะคะ ได้มาตรฐานแน่นอนค่ะ แล้วก็ทางช่างนะคะก็มีฝีมือในการติดตั้งนะคะลูกค้ารับประกันได้เลยค่ะเดี๋ยวแตงพาชมด้านหน้านิดนึงนะคะ ตัวแคร้งของชุดกันชนหน้าค่ะ นี่ค่ะเผื่อลูกค้าท่านใดยังไม่เคยได้เห็นเลยนะคะสำหรับตัวชุดกันชนนะคะ นี่ค่ะดีไซน์ได้หล่อๆเท่ๆแบบนี้เลยค่ะ อ่าเดี๋ยวพาชมกันต่อนะคะ ที่ด้านข้างค่ะ นี่ค่ะคิ้วล้อนะคะ ก็ติดตั้งไว้ให้เช่นกันนะคะ ลูกค้าบางท่านอาจจะดูไม่ออกนะ เพราะว่าเป็นดีไซน์เล็ก ๆนะคะสำหรับลูกค้าที่ชอบความเรียบนะคะ ไม่ชอบคิ้วล้อใหญ่นะคะ แต่ถ้าลูกค้าท่านใดที่ชอบคิ้วล้อแบบสไตล์ใหญ่ ๆ ก็มีให้เลือกเช่นกันนะคะ นี่ค่ะเขาเว้ารูเซ็นเซอร์ให้ด้วยนะคะด้านข้าง เห็นไหมคะว่าใส่ใจสุดๆเลยนะคะ ต่อมาค่ะ เดี๋ยวแตงพาชมตัวครอบก่อนนะคะ อันนี้ก็ลูกค้าเลือกเป็นสีดำเงานะคะ นี่ค่ะ เพิ่มมิติให้กับตัวรถนะคะ นี่ค่ะนะแล้วก็มาถึงเจ้าพระเอกของเรานะคะ นี่ค่ะอ่าตัวล้อนะคะ เป็นแวมไพร์ตัวดังเลยนะคะ แล้วก็จะเป็นลายเขากวางค่ะ และลูกค้าท่านใดนะคะที่ชอบลายอื่นๆนะคะ สามารถส่งรูปมาให้ได้เลยนะคะ มีให้เลือกทุกแบบเลยนะคะ อันนี้ดีไซน์ล้อนะคะ ลูกค้านะคะเลือกเป็นแบบออฟลบห้านะคะ ก็จะเว้าเข้าไปนะคะทำให้ล้อดูออฟโรดมากยิ่งขึ้นนะคะ ดูเท่ดุดันนะคะ มาพร้อมกับตัวยางนะคะยี่ห้อซูแม็กค่ะ ตัวนี้ตัวดังเช่นกันค่ะ ลูกค้าเลือกหน้ายางมาเป็น สองเจ็ดห้าทับห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นะคะอ่าสำหรับคันนี้นะอย่างที่บอกนะคะเป็นสไตล์สุลต่านดูไบนะคะ ก็คือใช้ชุดโช้คนะคะ โหลดเตี้ย สอง นิ้วนะคะ จะเป็นโช้คของ Profender ตัวดังอีกเช่นกันค่ะ นี่ค่ะแดงๆนะคะ แล้วก็เพิ่ม sub tank นะคะ เพิ่มความนิ่มนวลด้วยนะคะ นี่ค่ะหล่อๆแบบนี้เลยนะคะ จัดให้ได้เลยค่ะ ต่อมาค่ะพาชมตัวชุดแต่งนะคะสำหรับตัวนี้ค่ะ เบ้ามือจับแล้วก็ครอบมือจับนะคะ แน่นอนค่ะลูกค้าเลือกเป็นสีดำเงานะคะ ให้ match ไปกับทั้งตัวรถเลยนะคะ ดูเข้ากันสุดๆเลยอ่าสำหรับลูกค้าท่านใดชอบ matte matte ด้านๆนะคะ เลือกได้เช่นกันค่ะ เป็นสีดำด้านค่ะ แล้วก็ตัวโลโก้นะคะ ก็สามารถเลือกเป็นสีแดงได้นะคะ ที่เราเคยเห็นกันนะคะ แต่ลูกค้าท่านนี้ก็คือชอบดำล้วนไปเลยนะคะ สั่งได้หมดค่ะ ต่อมาที่โซนด้านหลังกันแล้วนะคะ นี่ค่ะ สปอยเลอร์หลังนะคะ อันนี้นะคะดูเรียบเนียนมากเลยนะคะ ต่อเติมสปอยเลอร์ของเอเวอเรสต์ที่มีมาอยู่แล้วนะคะ ให้ดูมิติมากยิ่งขึ้นนะคะ รับกับชุดกันชนหลังนะคะนะเป็นสีตัวรถนะคะนี่แต่แตงพาชมนะคะ มีโลโก้วิกเตอร์นะคะ แล้วก็ชุดกันชนค่ะ นี่ค่ะ ชิ้นนี้เลยนะ ใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็เป็นแคร้งท้องรถนะคะ สี matte เทาแบบนี้นะคะ แล้วก็ดีไซน์ของตัวท่อนะคะ ก็มีให้เลือกหลายแบบนะคะ อย่างลูกค้าท่านนี้ก็จะเลือกเป็นท่อหยักนะคะ กึ่งท่อคู่แบบนี้นะคะ นี่เหมือนได้เป็นท่อ double เลยนะคะ อันนี้สองอันแล้วเนอะแล้วก็ชิ้นนี้ค่ะ ก็เหมือนเป็นคู่อีกนะ น่ารักมากๆเลยค่ะ ตัวครอบไฟนะคะ นี่ค่ะทำให้รถมีมิติมากยิ่งขึ้นค่ะ นี่ค่ะเป็นสีดำเงานะคะ แล้วก็ความพิเศษของคันนี้นะคะ ลูกค้านะคะ อยากให้ตัวไฟท้ายนะคะ เป็นสีออกรมควันดำนะคะ ทางเราก็เลยทำการ wrap สติกเกอร์สีรมควันดำนะคะทำให้เฉดสีของไฟท้ายนะคะ จากที่แดงๆแป๊ดๆนะคะทำให้ดู soft ลงนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ลูกค้าชอบกันเลยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวมาดูรอบคันตรงส่วนฝั่งนี้กันบ้างนะคะ เราก็ติดกันสาดข้างให้คุณลูกค้าเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ตัวฟิล์มนะคะ เราแถมเป็นเกรดเซรามิกให้เลยนะคะ เป็นไงกันบ้างคะกับเจ้า Titanium Plus ขับสี่คันนี้ แล้วก็ดีไซน์การแต่งนะคะ ชุดแต่ง Victor Off-Road นะคะ แล้วก็แบบทรงสุลต่านนะคะล้อแม็กใหญ่ๆอ้วนๆแบบนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะกำลังเล็งนะคะ ที่จะออกรถเอเวอเรสต์อยู่นะคะ หรือว่าสงสัยนะคะ อยากจะติดชุดแต่งแบบนี้นะคะ ต้องทำยังไงราคายังไงนะคะ ทักมาปรึกษาแตงกันก่อนได้เลยนะคะ ตอนนี้เอเวอเรสต์นะคะมีโปรดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะคะ แล้วก็ฟรีชุดแต่งจัดเต็มนะคะ ทักมาปรึกษาแตงก่อนได้ค่ะที่ คิว อาร์ code นี้ หรือว่าโทรด่วนที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม ห้า สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า เบอร์นี้ได้เลยนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ยังไม่ได้กดติดตามแตงอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะ ยังไงวันนี้แตงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ แล้วก็ครั้งหน้าแตงพาไปชมรถรุ่นไหนแล้วก็โปรอะไรนะคะ อย่าลืมดูกันด้วยนะ วันนี้แตงขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
잠이 들 때까지 한 번 더 울리지 않는 핸드폰을 들고
요즘 따라
내 거인 듯 내 거 아닌 내 거 같은 너 네 거인 듯 네 거 아닌 네 거 같은 나
이게 무슨 사이인 건지 사실 헷갈려.
무뚝뚝하게 굴지 마.